ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมมาดูชมอันนี้จะเป็นสีชมพู ดูหวานๆนะอันนี้ไม้ได้คุณภาพคือไม้จัดดอกชูตั้งอย่างนี้ครับผมเป็นไม้ที่เราเหมาะที่จะไปเลี้ยงดูนะเป็นไม้ที่ดอกชูแบบนี้ แล้วก็อีกต้นหนึ่งจะเป็นต้นนี้นะครับผม อันนี้ดอก สวยนะโฟกัสแล้วจะสวยเห็นไหมดอกชูนะก้านดอกชู คือไม้ที่สวยต้องก้านดอกชูลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ ก้านดอก ชูแล้วก็สวยด้วยอันนี้เสียบตอสูงกำลังพอเหมาะนะอันนี้ยักษ์ญี่ปุ่น อันนี้ จะสองต้นจะสูงกว่าเพื่อนนะสูงกว่าต้นนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะออกดอกก็ชูก้านสวยอันนี้ดอกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ดอกตัวนี้นะ เดี๋ยว ย้อนแสงดอกแบบนี้นะ ดอกแบบนี้ จะในสไตล์ม่วงแบบนี้นะ กล้องกับโฟกัสเนาะ นะดอกแบบนี้นะกล้องไม่โฟกัสให้ โฟกัสแล้วดอกแบบนี้นะครับผมดอกแบบนี้นะตามภาพที่เราเห็นนี่แหละ ก็ชุดนี้3ต้นนะครับผมราคาถูกๆเองนะครับผม3ต้นนี้อยู่ที่ ผมคิดที่500ก็ถูกต้นละ100นิดๆนะประมาณ110-120 บาทเพราะว่าอันนี้จะรวมค่าส่งให้เลย 3ต้นที่500ถูกที่สุดแล้วนะครับผมอันนี้ถูกมากแล้วนะ ก็โอเคมาตามนี้นะครับผมเช้านี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณที่มาเยี่ยมชมด้วยขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ